สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาจัดอันดับนะครับ10อันดับโปเกมอน support ที่ดีสุดในเกมนี้ครับอย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับผมก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้ชมผ่านในส่วนของเพจโปเซก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดไอช่องได้เช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับโปเกมอนนะฮะ การจัดทีมเนี่ยมันก็ต้องมีตัว support ใช่ไหมฮะตัว support เนี่ยมันจะช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะอยู่ได้นานขึ้นนะครับตัว support ในที่นี้หมายถึงอะไรอ่ะเพิ่มเลือดนะครับเปิดโล่ เปิด เกราะอมตะนะครับลบล้างสถานะทำให้เป้าหมายติด debuff อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เรียกว่าตัวช่วยเหลือนะครับทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นแล้วก็ เก่งขึ้นนั่นแหละนะครับผมก็อย่ามาดูกันว่า10อันดับเนี่ยจะมีตัวอะไรบ้างอาจจะถูกใจใครหลายคนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของความคิดเห็น ส่วนตัวของแอดเอง นะครับล้วนๆนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันที่ อันดับที่10เลยแล้วกันนะครับ นี่เลยครับอันดับที่10ครับผมให้เป็นเซอร์ไนอาร์ตนะครับเซอร์ไนอาร์ตก็เป็นโปเกมอน fairy นะครับก็สำหรับตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเราสุ่มกาชาหรือได้มาตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นกึ่ง support นะฮะเป็น damage support นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการทำลาย skill นะครับทำให้ตัวมันเองเนี่ยเป็นสาย damage ได้เลยนะครับแต่เมื่อมันอยู่ในสถานะนะครับในส่วนของสาย support เนี่ยนะครับก็สามารถทำอะไรได้บ้างล่ะตัวนี้นะครับในส่วนของเซอร์ไนอาร์ตเนี่ยนะครับก็จะมี skill เกี่ยวกับพวกการเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็จะเป็นพวก สลายสภาวะผิดปกติก็คือล้าง buff มาแหละนะครับให้กับโปเกมอนฝ่ายของเราเองแล้วก็เพิ่มความโกรธ 30% ฟื้นฟูเลือด 5% ทุกรอบด้วยนะครับมีผล3 turn นะครับก็ถือว่าเป็น Ingrain นะครับเป็นท่าของ fairy ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีการเพิ่มพลังป้องกันกลุ่มด้วยนะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับด้วยนะครับผม ก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนี่คือในส่วนของ skill นะครับเป็น buff หรือเป็น skill ช่วยเหลือนะครับให้กับเพื่อนในทีมของเราได้นะครับผมโอเค อันดับที่10ผ่านไปนะครับผมอันดับที่9นะครับผมยกให้เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นโปเกมอนธาตุเหล็กนะฮะ ตัวนี้เลยทุกคนน่าจะเคยเห็นมันนะครับผมตัวนี้ นี่เลยครับมาเกียน่านะครับมาเกียน่าก็เป็นโปเกมอน สาย damage support อีกตัวหนึ่งนะครับมาเกียน่าเนี่ยก็จะมีในส่วนของ การเพิ่มนะครับ speed พลังโจมตีกับทั้งทีมนะฮะแล้วก็จะมีการลบล้างสถานะนะครับ debuff ต่างๆให้กับทีมนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกายภาพและเวทให้กับทีมของเราทำให้ถึกขึ้นนะฮะแล้วก็ปราศจาก buff debuff ต่างๆที่เราได้จากศัตรูแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ จะมีนะครับ debuff หรือ CC ใส่เป้าหมายจะเป็นในส่วนของพวกทำให้เป้าหมายวุ่นวายอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ป่วนศัตรูพอสมควรแล้วครับลบค่าฮิตของเป้าหมายด้วยนะครับ Mirror Shot ตรงนี้นะฮะก็จะทำให้เป้าหมายมันตีไม่ค่อยจะโดนนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้เปรียบนะครับคู่ต่อสู้ต่อมานะครับเราไปดูอันดับที่8กัน อันดับที่8เนี่ยก็ยังอยู่ธาตุเหล็กอยู่นะฮะ อันดับที่8เนี่ยนะครับ ผมยกให้มันเป็นตัวนี้นะครับจิราชี่นะฮะจิราชี่เนี่ยเป็นตัวป่วนชั้นดีเลยนะครับก็ของเกมนี้เลยนะฮะถามว่าตัวป่วนชั้นดีเนี่ยนะครับมันทำอะไรได้บ้างล่ะสำหรับจิราชี่เนี่ยเป็นเหล็กพลังจิตนะฮะก็ปกติเนี่ย skill ของมันเนี่ยถ้าดูจากability เนาะ ที่น่าสนใจเลยสำหรับพวกสาย support สาย buff เพื่อนต่างๆเนี่ยก็จะมีHeavenly นะครับเป็น skill ติดตัวเนี่ยนะครับก็คือเมื่อมีโปเกมอนนะครับในทีมเราตายแล้วเนี่ยมันจะทำการเพิ่มความโกรธ 50% ให้กับตัวมันเองนะครับผมแล้วก็โปเกมอนฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับโล่นะครับขึ้นอยู่กับเลือด 20% ยิ่งเลือดเยอะก็ได้เยอะแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับทั้งกายภาพและเวทเลย 20% ด้วยอันนี้จะเป็นในส่วนของ skill ตัวนะฮะต่อมานะครับนอกจากนี้นะฮะเจ้าจิราชี่เนี่ยนะครับมันยังมีความสามารถพิเศษในการขโมย speed นะฮะของฝ่ายตรงข้ามมาเป็นของเราเองด้วยนะครับ 15% นะครับผมแล้วก็เปลี่ยน speed ของฝ่ายเรานะครับคือง่ายๆเลยขโมยของเขาไปเป็นของเราแหละ 15% นะครับถือว่าเถื่อนมากๆนะก็ skill ชื่อว่า Deceive Space นะฮะ ต่อมานะครับนอกจากนี้ครับเขายังมี skill นะครับเปิดโล่เลือดนะครับขึ้นอยู่กับค่าเลือด 18% นะครับผมแล้วก็เพิ่มความโกรธนะครับให้กับทีมด้วยนะฮะแล้วก็ครับจะมีในส่วนของ skill ultimate เนี่ยที่น่าสนใจก็คือมันจะทำการลบนะครับในส่วนของค่าความโกรธของเป้าหมายลงทั้งหมดนะฮะเป็น ultimate กลุ่มนะครับShatter Deserve นะครับผมก็สมมุติเป้าหมายนะครับมีในส่วนของเกจความโกรธเต็มนะครับพอเราปล่อย ultimate ของจิราชี่เนี่ยเกจหายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวป่วนนะครับตัวละลาย buff ฝั่งตรงข้ามตัว debuff ตัว CC ชั้นดีเลยนะฮะสำหรับจิราชี่นะครับผม ต่อมานะครับผมก็เป็นโปเกมอนอันดับที่7นะฮะอันดับที่7เนี่ยมันจะอยู่ทีมมังกรนะครับผม อันดับที่7เนี่ยผมยกให้มันนะครับ คู่กันนะครับมันก็คือลาติออสและลาติอาสนะครับผมลาติออสลาติอาสเนี่ยนะครับผมให้ตั้งแต่ร่าง Mega ขึ้นไปนะครับผมมันจะมีความสามารถนะครับโดยนะครับ สำหรับลาติอาร์ตก่อนละกันลาติอาร์ตเนี่ยจะเป็นตัวที่นะครับเพิ่มนะครับในส่วนของพลังป้องกัน 30% ให้กับทีมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือพลังจิตก็ตามนะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็จะมี skill นะครับในการ สลายสภาวะผิดปกติต่างๆให้กับโปเกมอนฝ่ายเรานะครับที่เลือดต่ำที่สุดนะฮะแล้วก็มีการฟื้นฟูเลือด นะครับผมขึ้นอยู่กับค่านะครับ special attack ของตัวเองแล้วก็เพิ่มโล่อมตะ1ขั้นด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็จะมี skill นะฮะโจมตีพร้อมลดพลังป้องกันเป้าหมายด้วยนะฮะผมถือว่าดีมากๆตัวนี้นะฮะก็หลักๆเลยนะตัวนี้ก็จะเป็น เพิ่มเกราะนะครับลด เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของนี่นะครับสลายสภาวะผิดปกติสำหรับอีกตัวหนึ่งนะฮะ สำหรับลาติออสนะฮะลาติออสเนี่ยเขาจะเก่งทางด้านช่วยเหลือเพื่อนในส่วนของการเพิ่มพลังโจมตีและความโกรธ 35% ให้กับโปเกมอนฝ่ายเรานะฮะผมตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้มังกรกับพลังจิตฝ่ายเราถึง 30% เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะในส่วนของลาติออสลาติอาร์เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ให้ buff ช่วยเหลือนะครับให้กับทีมของเราไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มโล่อมตะเพิ่มเลือด เพิ่มหมู่พลังป้องกันต่างๆสลายสภาวะผิดปกติก็สามารถทำได้เช่นกันเนาะ โอเคนะครับโปเกมอนตัวถัดไปนะครับอันดับที่6นะฮะ ผมให้เป็นตัวธาตุ normal แล้วกันนั่นก็คือ เมกาทาบูเนะนะฮะเมกาทาบูเนะครับเป็นตัว support ตัวธรรมดาที่ดีที่สุดนะสำหรับโปเกมอนธรรมดานะก็ติด1ใน10ตัว support ที่ดีที่สุดที่ผมจัดอันดับตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับเมกาทาบูเนะเนี่ยนะครับแน่นอนครับหลักๆเลยนะครับก็ทาบูเนะเนี่ยจะมีในส่วนของการฟื้นฟูเลือดค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของนี่ครับฟื้นฟูเลือดให้กับโปเกมอนเลือดต่ำที่สุดนะครับผม คือฮิวแรงมากๆนะครับสำหรับทาบูเนะนะแล้วก็จะมีในส่วนของทำให้นะครับโปเกมอนฝ่ายเรานะครับโจมตีอย่างต่อเนื่องก็คือตีเบิลนั่นเองแล้วก็เพิ่ม speed 40% นะครับมีผล2รอบนะครับผมตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็จะมี CC นะครับใส่เป้าหมายด้วยจะมีในส่วนของทำให้เป้าหมายเนี่ยนะครับติดวุ่นวายนะครับผมถือว่าค่อนข้างป่วนเหมือนกันนะฮะป่วนไม่พอนะครับแต่ที่แน่ๆเลยนะครับที่น่าสนใจจริงๆคือตีเบิ้ลนะฮะมันทำให้ทีมเราตีเบิ้ลแล้วทีมเราได้เปรียบมากๆแล้วก็มีการฟื้นฟูเลือดที่แรงมากๆนะครับสำหรับเมกาทาบูเนะนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับเราไปดูโปเกมอนอันดับที่5กันนะครับผม อันดับที่5เนี่ยนะครับผมให้เป็นโปเกมอนธาตุน้ำแล้วกันมีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือเจ้านะครับเครดิโอนะฮะทำไมถึงเป็นเครดิโอใช่ไหมในความคิดส่วนตัวของผมเนี่ยเจ้า เครดิโอเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนตัว support ที่ มีประโยชน์นะครับผมตัวมันเองเนี่ยนะครับมีความสามารถที่ตีค่อนข้างแรงนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่เคยใช้งานมันนะครับตัวมันเองเนี่ยมันมี skill เพิ่มโล่นะครับนี่ครับมันจะมี skill Quick Guard นะฮะก็คือลบล้าง debuff นะครับแล้วก็จะทำให้เพื่อนในทีมนะครับฟื้นฟูเลือดพร้อมสร้างโล่อมตะ1ชั้น1ครั้งให้กับเพื่อนด้วยนะครับผมซึ่งนะครับถ้า Quick Guard เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะฮะตัวมันเองเนี่ยตีแรงมากๆนะครับ ทุกท่าเลยไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตีธรรมดาหรือท่า ultimate ก็ตามแถมยังมี นี่ครับ ล้าง buff นะครับเพิ่มโล่อมตะเพิ่มเกราะอมตะให้กับเพื่อนด้วยถือว่าดีมากๆสำหรับเจ้าเครดิโอนะครับผม ต่อมานะครับโปเกมอนอันดับที่4นะครับผมก็สำหรับโปเกมอนอันดับที่4เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอีก sup อีกตัวหนึ่งนะครับผม ที่น่าเล่นนะครับ มันคือโปเกมอนนะครับสายพลังจิตนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะครับเครซิเลีย หลายๆคนน่าจะสุ่มกาชาได้กันบ่อยนะครับสำหรับเครซิเลียเนี่ยมีทั้งร่างปกติแล้วก็ร่าง master นะฮะ ก็ไม่ว่าร่างไหนก็เก่งทั้งนั้นแต่ว่าร่าง master จะเก่งกว่าเดิมหมดแล้วเจ้าเครซิเลียเนี่ยแน่นอนครับสาย sup ที่แท้จริงเลยตัวนี้นะครับก็ skill โจมตีแทบจะไม่มีเลยนะครับก็หลักๆเลยก็คือในส่วนของ เมื่อเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะเพิ่มความเขาเรียกว่าความหลบหลีกก็คืออัตราการหลบ 30% นะครับแล้วก็ skill นี่ครับฟื้นฟูเลือดนะครับผมอันนี้คือ Moonlight นี่คือฮิวแรงมากๆนะ แล้วก็ skill Safeguard นะครับล้างสถานะผิดปกติก็คือ debuff ต่างๆนะครับของโปเกมอนฝ่ายเรานะครับผมแล้วก็ debuff ต่างๆที่เราล้างเนี่ยมันจะวิ่งใส่เข้าหาศัตรูแทนนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ Luna Dance นะครับ Luna Dance เนี่ยมันจะยอมนะครับสูญเสียเลือดของมันครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปฟื้นฟูเลือดกับความโกรธของ ฝ่ายของเรานะครับแบบเต็มพิกัดเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับ skill buff ของเครซิเลียนะครับผมก็เป็นตัว buff ที่ผมจัดไว้อันดับ4แล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับโปเกมอนนะครับ support ที่ดีที่สุดนะครับ อันดับที่3เนี่ยอยู่สายพลังจิตเหมือนกันผมให้เป็นเอมลิสนะครับผมเอมลิสตัวนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นของมันเนี่ยนะครับ มีค่อนข้างดีจุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนน่าจะได้ยินเข้าหูกันเยอะๆก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนในทีมเนี่ย มาถึงตี ultimate ได้เลยนะครับคือ หลอดเกจความโกรธจะเต็มเลยนะครับเพื่อนในทีมเรานะฮะก็คือความสามารถของมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ดูให้สำหรับเอ็มลิสเนี่ย เขาบอกว่าเอ็มลิสเนี่ยถ้ามีเอ็มลิสอยู่ในทีมนะ นอกจากตนเองนะครับ เมื่อความโกรธไม่พอนะครับ จะสามารถนะครับเพิ่มความโกรธให้กับเพื่อนได้ก็คือง่ายๆเลยก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือมันสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยใช้ ultimate ได้นะครับผมแล้วก็ตัวมันเองสามารถฟื้นฟูเลือดได้ด้วยนะฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับท่า Charm นะครับก็จะทำการลดนะฮะพลังโจมตีของเป้าหมายลงครับ 25% ด้วยแบบกลุ่มนะฮะแบบกลุ่มดูให้ดีนะฮะไม่ใช่เดี่ยวนะฮะคือไอโปเกมอนก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงไปเนี่ยไอพวกท่า skill ที่CC เป้าหมายส่วนใหญ่จะเป็น skill เดี่ยวเป็นเป้าหมายเดี่ยวแต่เอ็มลิสเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษคือเขา CC เป้าหมายเป็นกลุ่มนะฮะซึ่งโคตรโกงนะฮะก็คือลดพลังโจมตีเป้าหมายทั้ง 25% เลยนะครับผมนอกจากนี้ครับยังไม่พอนะครับ นี่ครับมี skill Protect นะฮะ skill Protect เนี่ยก็คือมันจะทำการเพิ่มเกราะให้กับทั้งกลุ่มนะฮะเกราะก็ขึ้นอยู่กับเลือดนะครับ 10% แถมยังได้โล่อมตะอีกนะครับผมได้ทั้งเกราะได้ทั้งโล่นะครับผมแล้วก็นี่ครับจะมีในส่วนของโมเมนโตนะครับ ultimate เนี่ยนะครับโปเกมอนของเป้าหมายเนี่ยจะถูกลดพลังโจมตีพลังป้องกันและ speed ลงนะครับพวกโจมตีป้องกันเนี่ยจะลดถึง 40% speed จะลดถึง 30% นะครับถือว่าโหดมากๆนะครับสำหรับเอ็มลิสนะมีทั้ง CC นะครับมีทั้ง buff มีทุกอย่างเลยนะครับตัวนี้ครบเครื่องมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเราเนี่ยได้ตี ultimate ก่อนด้วยนะฮะถือว่าดีนะครับผม ต่อมานะครับโปเกมอนอันดับที่2นะฮะเป็นตัวช่วยเหลือที่ดีที่สุดนะครับก็ยังอยู่สายพลังจิตนะฮะก็ยกให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ เซเลบีนะครับผมเซเลบีเนี่ยแน่นอนครับใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองทุกวันนี้นะครับก็ยังติด meta ตัว support ที่ดีที่สุดอยู่นะครับเป็นอันดับที่2นะฮะในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะก็คือ skill นะครับช่วยเหลือหลักๆของเซเลบีเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยเพิ่มแรงโจมตีให้กับทั้งกลุ่มนะฮะ 30% นะครับผมแล้วก็ skill นี้ฮะ จะทำการลบนะครับสถานะผิดปกติป้องกันสถานะผิดปกติทำให้ไม่ถูกควบคุมไม่ว่าจะเป็นมึนงงอัมพาตหลับต่างๆนะครับผมตรงนี้แล้วก็ เปลี่ยนความเสียหาย 100% เป็นเลือดของตนเองนะครับถือว่าดีมากๆใน Natural Gift ตัวนี้ นะครับรวมถึงนะครับ skill ultimate เนี่ย Healing Wish เนี่ยนะฮะก็จะทำการสลายสภาวะผิดปกติให้โปเกมอนฝ่ายของเราทั้งหมดแล้วก็ฟื้นฟูเลือด 20% แถมได้เกราะอมตะด้วยทุกตัวเลยนะฮะถือว่าดีมากๆสำหรับเซราบีนะครับเอาลงยากเหมือนกันถ้าเกิดได้เล่นช่วงต้นเกมจนถึงกลางเกมนี่คือเล่นง่ายมากๆถ้าเกิดใครมีเซราบีนะ อ่ะโอเคนะครับต่อมานะฮะโปเกมอนอันดับที่1นะฮะ ที่ติด meta ตัวช่วยเหลือที่ดีที่สุดในเกมนี้ครับผมยกให้เป็นสายพลังจิตอีกแล้วนะครับก็คือน้องตัวนี้เลย นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากน้องยุกซี่นะฮะ น้องยุกซี่นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะฮะทุกวันนี้นะครับสังเกตนะตัวโปเกมอนที่เขาเล่นกันเก่งๆอ่ะเขายังเอายุกซี่เข้าทีมเลยนะครับสำหรับยุกซี่เนี่ยนะครับเรามาดูกันที่ passive ก่อนนะครับถ้ามียุกซี่ในทีมเนี่ยโปเกมอนใดๆนะครับปล่อย skill พลังจิตเนี่ยโปเกมอนของเราทั้งหมดจะเพิ่ม speed 8% เลยนะ 8 3 24 นะครับ ถือว่าทำให้ทีมเร็วขึ้นทั้งทีมนะ แล้วก็นี่เลยครับ ในส่วนของ Amnesia นะครับโปเกมอนฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันสูงสุดถึง 50% ทุกตัวนะครับผมแล้วก็เมื่อถูกโจมตีจะลดนะครับ damage ลงอีก 10% 4 รอบนะฮะ ถือว่าดีมากๆ โคตรถึกเลยนะฮะทำให้ทีมเราถึกขึ้นเยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ ต่อมานะครับ Impression นะครับ Impression เนี่ยนะครับ จะมีโอกาส 80% นะครับ สุ่มล็อก skill ของเป้าหมายนะครับ ให้ใช้งานไม่ได้นะฮะ โอ้โห นี่คือแบบ skill นี้คือโหดมากๆ ผมเคยโดนมาแล้วนะครับ จากที่จะใช้ skill นี้พอมันล็อกผมใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ทำการลดพลังป้องกันของเป้าหมายลง 20%โดนทุกตัวนะครับผมบอกกันเลยว่าเถื่อนมากๆ ตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของอีก skill หนึ่งครับ skill Confusion เนี่ยนะครับมีโอกาส 50% ทำให้เป้าหมายมึนงงด้วย แล้วก็ลดพลังป้องกันของเป้าหมาย 10% ทุกๆ รอบด้วย มีผล 3 รอบก็คือ 30% แหละนะครับผม ต่อมานะครับยังไม่พอนะครับ Ultimate ก็ยังมีอีกนะครับ Ultimate เนี่ยนะครับ ภายใน 1 รอบนะครับโปเกมอนของเราทั้งหมดจะสามารถต้านทานการตายได้ 1 ครั้งก็คือเหมือนเราได้ skill buff จากโฮโออะนะครับผมก็คือทำให้ ค่าไม่ตายง่ายๆเลย แล้วก็ฟื้นฟูค่าเลือดมากที่สุด 60% สมมุติ เราจะตายใช่ไหม แล้วพอเราโดนโจมตีปุ๊บเริ่มจะได้ขึ้นมาสูงสุดถึง 60% เลยนะครับ ถือว่าขี้โกงมากๆนะครับสำหรับ skill นี้ โอเคนะครับ ก็สำหรับโปเกมอนนะครับ support ที่สุดในเกมนี้ก็ประมาณนี้ครับ 10 อันดับก็ สำหรับใครที่จำไม่ได้ก็ย้อนไปดูนะครับ ต้นคลิปแล้วกันว่าอันดับที่ 10 9 8 7 6 4 3 2 1เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่าสำหรับตัวที่เก่งที่สุดในตัว support เนี่ยผมจะเป็นยุกซี่แล้วกันนะครับ จริงๆ นอกเหนือจากนี้ครับ นอกเหนือจาก 10 ตัวนี้มันก็จะมีโปเกมอนนะครับช่วยเหลืออีกหลาย ๆ ตัวแหละนะครับ ที่ เก่งเหมือนกัน แต่ว่าผมแค่ไม่เอามาติดอันดับ 1 ใน 10 เท่านั้นเองนะครับ ก็มีอีกหลายตัวบางตัวก็จะเป็นกึ่ง sup กึ่ง damage ก็มีนะครับ อย่างโฮโอเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นโฮโอเนี่ยก็เป็นกึ่ง sup กึ่ง damage เพราะว่าเขามี skill เพิ่มแรงโจมตีและ ทำให้ทีมของเราเป็นอมตะก็มี อย่างอาซิอุสเนี่ยเมื่อเราเปลี่ยนแผ่นธงแผ่นธาตุต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่ม buff เพิ่มพลังโจมตีกับเพื่อนในทีมก็มีเหมือนกัน จริงๆมันมีหลายตัวมากๆนะครับผมก็ลองมาเล่นกันดูได้ตรงนี้ โอเคผมก็นะครับประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ